สวัสดีครับผมก็วันนี้นะผมผมอยู่กันที่อำเภอลำลูกกานะผมจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะผมของภาคกลางนะผมก็อ่าคือครั้งที่แล้วมาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้คือคือที่ผมตั้งใจมากรุงเทพมาภาคกลางรอบนี้นะเพื่อมาสนามของน้าหนูนะผมสนามคือคือต้องบอกก่อนน้าหนูลำลูกกาเนี่ย น้าจะจัดสนามแข่งรถนะผมเป็นสนามรถเด็กเนี่ยผมรถทางตรงสองร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับรอบนี้น้าหนูจัด สนามแรกของปีหกสี่นะผมที่สนามสอรัศมีคลองสิบสี่นะผมนะก็ผมมาผมตั้งใจมาสนามนี้เลยนะครับคือผมจะเอาท่อที่น้าหนูตีให้วันนั้นนะครับเอามาด้วยนะผมแต่ว่า นะผมเอามาไม่ได้คราวนี้ผมต้องเลยต้องส่งมาคราวนี้นะครับผมส่งล่วงหน้ามาแล้วแหละนะผมแต่ว่าถึงแล้วแหละนะครับตอนนี้แต่ว่าคือท่อมันอยู่อีกที่หนึ่งนะผมจะเอามาใส่ลั่นในสนามอย่างเดียวนะครับก็คือคราวนี้มัน มันไม่ทันครับมันไม่ได้คือก็เลยว่า อ่าคือเอาจริงๆแล้วคือจริงๆอ่ะผมจะมาขอปลายท่อหน้าหนูอ่าเป็นตัวสวมสองนิ้วสองที่สำหรับใส่คอเส้นอ่ะอย่างเดียวนะผมแต่ว่าคราวนี้พอท่อมาไม่ถึงนะน้าหนูเลยบอกว่า ตีใหม่เลยนะ <laughs> นั่นเลยเลยว่าจะขึ้นได้ใหม่ทั้งใบเลยนะผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะผมในสนามตอนนั้นนะเอาไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
A few moments later.
สวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้วพี่ดิว
ครับสวัสดีครับ ใช่ใช่แหมนครศรีธรรมราชนี่มันแค่ปากซอยจริงๆยอมรับเลย
<laughs> ครับ
มาไกลแล้ว
เดือนกว่าๆแล้วพี่ดิวครับตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่ตามสัญญาพรุ่งนี้เดี๋ยวไป
สนาม
สนามด้วยกันด้วยอ่า
นะครับผมก็ถามกันพี่ดิวครับตั้งแต่วันนั้นที่คลิปออกไปเป็นยังไงมั้ง
ก็โอเคนะเด็กขอเพื่อนบานเลย <laughs> เยอะมากก็คือ
เห็นว่าตัวแบบค้างอะไรเลย
ใช่ใช่โทรศัพท์แทบค้างเราก็สอบถามกันเยอะว่า
ครับ
จะสั่งตรงนู้นอย่างนี้ท่อ
ครับ
ก็ก็โอเคนะก็ก็ยินดีนะในในส่วนที่เด็กที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
ก็ยินยินดีเลยคือ สั่งได้ที่ร้านโดยตรงเลยก็ได้สั่งที่ร้านโดยตรงเลยก็ได้
ครับผม
สั่งหรือจะสั่งในเพจของร้านเราก็ได้
ใช่ครับ
ตัวแทนจำหน่ายมีแต่ตัวแทนจำหน่ายก็ บางทีสั่งกับตัวแทนจำหน่าย
อาจจะไม่เป๊ะ
อ่าแล้วก็มาทวงกับที่ร้านไม่ได้นะน้องนะ คือสั่งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็คือเราก็ต้องทวงกับคนที่เราสั่ง
<laughs> อ
แล้วก็ต้อง
ืมใช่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 
ค่อนข้างที่จะดูให้มัน ดูน่าเชื่อถือหน่อย
ครับ
เพราะว่าไอ้ ตัวแทนจำหน่ายเก๊ๆเนี่ยมันเยอะว่าสมัยเนี้ย
อ๋อมีโกงด้วย
แม่งคนหลอกคนนี่มันเยอะจริงสมัยนี้นะ
ครับ
ฝากฝากดูให้มันแน่ใจนะก็หรือว่าถ้าแน่ใจก็สั่งกับจิวเลย
ครับผม
โอเคครับ
เจ้าหนองเสือนะพี่เจ้าเนาะ
ใช่ใช่สั่งกับ
ครับผม
จิวจิวหนองเสือเลยครับ
ครับก็พูดก่อนพี่จิวว่าคือวันนั้นที่เราทำคลิปกันน่ะคือพี่จิวจะให้เป็นท่อเป็นปลายคนละครึ่ง
ใช่ใช่นี่ไปคนคนยึดปลาขาวเดิมแต่ตอนเนี้ย
ยึด พักเท้าเดิม แต่ว่าท้ายคลิปอ่าที่น้าหนูแกล้งเรานะครับคือน้าหนูก็เอาปลายสีเงินใช่ไหมครับพี่จิว
ใช่ ใช่ ใช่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 ปลายปลายสีเงิน
แล้ว
ไปให้ไปชุดหนึ่งเป็นคอทรงแซดนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่จะเป็นทรงแซดเตี้ยกว่านี่
ครับ
อ่าแล้วตอนเนี้ย เบลเนี่ยเขาเขาอยากได้ที่เป็นท่อแบบลักษณะทรงยกแบบนี้
ใช่ครับ
ทรงสูงคือตามที่เขาต้องการต้องเป็นทรงแบบนี้
ใช่ครับ อืมแต่เหมือนว่าท่อใบใบเก่าจะเหมือนจะใหญ่นะ
ใช่ใช่ใบใบเก่าใหญ่ก็คือ
ใช่ไหมครับจะยาวใหญ่ไป
ท่อใหญ่ก็จะ มันก็ในในรอบต้นก็จะดีมากเลยในเกียร์แรกๆในเกียร์กลางๆก็จะดีพอท้ายก็จะไม่มีแล้ว
ได้ ดีมาก ใช่ครับ ท้ายไม่มีเลย
คือมันทิ้งหมดแล้วมันใหญ่
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่วิ่งในสนามทางตรงแบบนี้ไปเดียวคือเหมือนที่บอกใช่ไหมครับคือถ้าท่อโล่งนี่คือจะเร็ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ท่อท่อโล่งคือ
เร็วมาก
ออกดีอ่ะ
ออกดีเลย
ออกดีเลยในเกียร์หนึ่งสองสามเนี่ยจะดีมาก
แต่ว่าพอท้ายก็จะหมด
พอสี่ห้าหกมันก็จะห้อยแล้วเพราะว่ามันมันหมดไม่มีอะไรต้านให้มันแน่น
ใช่ครับคือ อืม
ใช่ใช่
ถึงคราวนี้คือพี่เจียวจริงๆอ่ะที่มาผมมารอบเนี้ยผมจะเอาท่อหน้าหนูมาใส่วิ่งสนามพรุ่งนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับที่เป็นสนามแรกของปีนะพี่เจียวเนาะครับ
ใช่ใช่แต่คือ ทีแรกเขาก็มาเขาจะมาขอมาเอาใส่แค่ปลายท่ออย่างเดียว
ครับ
เขาก็ แต่ทางเราไม่ได้ดิ
โอ้โห
คนนี้มีความตั้งใจจริงๆมาไกล
ครับ ครับ
นะนครศรีธรรมราชแค่ปากซอยของเขาเลยนะในความรู้สึกของของน้าเนี่ยคือ
ครับ ครับ
นครศรีธรรมราชกับลำลูกกานี่แค่ปากซอยจริงๆ
แปดร้อยกิโล
มันขี่มอไซค์เนี่ยกับมันมาปากซอยมาซื้อของอ่ะ มันมันมันมาได้ไงผมเป็นเราเราไม่มาไม่ขี่หรอก
<laughs> ครับ
มันไกลมากก็เห็นความตั้งใจของเด็กว่า มีความที่ศรัทธาในในในทีมของเราเราก็เลย
ครับ
จะให้แต่ปลายก็น่าเกลียด
ครับ
ก็เลยทำแม่งใหม่มาเลย
คือตอนแรกที่บอกนะหนูว่าคือจะขอแค่ปลายมาสวมกับคอสองนิ้วสอง
ใช่ขอให้ปลายมาใส่เฉยๆแต่ตอนนี้ คือทางทางทางเราทาง น้าหนูลำลูกกาเนี่ยเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเด็กมันมีความตั้งใจ
ไม่ยอม ครับ
แต่จะไปให้ใส่แต่ปลายอย่างเดียวมาเปลี่ยนปลายไม่ได้หรอก เขาก็เลยมอบหน้าที่ให้นักจิวเนี่ยขึ้นท่อให้ใหม่
ขึ้นท่อใหม่เลยคราวนี้
ขึ้นท่อให้ใบใหม่ทั้งใหม่ทั้งหมดใหม่หมดแล้วก็
ใหม่หมดเลย นะครับสังเกตดูว่าท่อใบนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์แล้ว
อ่าใหม่ทั้งหมด
นะครับไม่มีเซ็นเซอร์คอท่อแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วก็ตรงนี้คือพี่จิวขึ้นใหม่หมดคือรอบที่แล้วคือจะลงมาแบบนี้
ใช่ใช่ทีแรก ใช่
อันนี้ก็คือปุ๊บอันนี้จะอารมณ์คล้ายๆกับ Exciter
ใช่ใช่ใช่อารมณ์อารมณ์เดียวกัน
ใช่ไหมครับพี่จิว แล้วคราวนี้เรื่องความใหญ่ของท่อเลยพี่จิวครับเหมือนอีกเดิมอีกไหมเดิม
คอเหมือนเดิมแต่เราจะมาบีบช่วงท้ายนี่ให้เล็กลง
อ๋อมันเล็กลงแล้ว
บีบบีบส่วนท้ายนี่ให้เล็กลงเท่านั้นเองครับ
ครับ
แล้วก็
เรื่องปลายท่อ
ปลายท่อก็ข้างในก็เป็นแป๊บ
เป็นแป๊บ
อ่าแต่ที่เป็น ตะแกรงกับที่พักเท้าเดิมท่อใบเก่าน่ะเป็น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 ไส้ตะแกรงจุกเหมือนเดิม
เป็นตะแกรง ครับ จุกเหมือนเดิม
แต่ตอนเนี้ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นแป๊บ
เป็นแป๊บเลย
แป๊บเลย
ครับพี่จิว
จุกใหญ่แล้วก็ไอ้ส่วนสีปลายเนี่ยเบลเขาเป็นคนเลือกเขาเอง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นเป็นคีบใหม่นะ
ครับ
ส่วนใหญ่คีบที่ของเราแล้วแล้วมาจะเป็นสีสเลดเงาเงาเลย
อ๋ออ๋อเป็นเลดเดิมๆครับ
อันนี้คือตัวใหม่เลย ยังไม่ได้ใส่ให้ใครเหมือนกัน
โอ้โห
คีบเนี่ย
ครับ
คีบสีเนี้ยยังไม่ใส่ให้ใครเลยก็เลยใส่นี่ก่อน
เนี่ยคีบไอตัวนี้ใช่ไหมพี่จะเรียกว่าคีบ
มาไกลอ่ะนี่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 
นี่ก็คือ
คีบคีบจุดยึดปลายท่อ
มาใหม่เลย
อ่ามาใหม่เลย
อืมครับผมแล้วก็คราวนี้รอบก็ไส้คือเป็นแป๊บแล้วรอบนี้
ใช่ใช่ใช่ก็เลย ใช่เป็นแป๊บแล้วเดี๋ยวไปดู
ครับผม
ไปดูอารมณ์ ความความความแรงพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเบลก็คงจะจัดการให้แหละอ่า
ครับ ไปใส่ในสนามไปใส่ในสนามดู
เดี๋ยวไปใส่วิ่งวิ่งวิ่งในสนาม
ใช่ครับเดี๋ยวแล้วก็ไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันเท่าไหร่นะครับพี่ดิวตรงนี้นะครับ
สองนิ้ว
สองนิ้วแล้วเหลือสองนิ้วแล้ว
สองนิ้วสองนิ้วอันนั้นจะเป็นสอง
อันนั้นโปรเลย
สองนิ้วหนึ่งสองนิ้วสองทั้งสองสองปลายยึดพักเท้าเดิมเป็นเป็นสองนิ้วหนึ่ง
อืม ครับ
ตรงแทรกที่ที่ติดไปที่เปลี่ยนท้ายเนี่ยเป็นสองนิ้วสอง
ครับ
ก็มันมันทดลองใช้แล้วมันมันมันกว้างไปมันมันโบไป
ใหญ่ไป ครับ
มันรอบท้ายไม่มีเราก็เลยบีบบีบบีบท้ายลง
คือ ครับที่พี่ติวบอกว่าไอ้คือไอ้ท่อใบนั้นจริงๆมันเป็นสูตรของรถอะไรนะครับอ่าท่อใบสีเงินสีเงินที่พี่ติวเอาเอาให้ตอนนั้นอ่ะ
ทอดนะเหรอ อ๋อเป็นของเป็นสูตรของเอ็กไซเตอร์
โอ้อันนั้นคือกำลังมันน่าจะเยอะกว่านะพี่ติวเนาะ
เอ็กไซเตอร์ ใช่ใช่รถเขากำลังเยอะมันเป็นรถใส่ในท้ายของรถแข่งด้วย
รถแข่งด้วย
เออของรถแข่ง
น่าจะลูกใหญ่นะครับพี่ติวลูกเนาะ
ของของมาเลเซียมาเลเซียค่อนข้างจะลูกใหญ่
อ๋อของมาเลเซียอีกแล้ว
มาเลเซียเขาทำเวอร์เวอร์เวอร์เขาเวอร์อยู่แล้วเขา
เวอร์เวอร์
เขา เขาต้องยิ่งใหญ่เขาต้องสุด
ใหญ่ไว้ก่อน
ใหญ่ใหญ่ไว้ก่อนบางทีเคยเคยทำท่อของมาเลเซียมันเนี่ยเป็นเอ็กไซเตอร์นะ
ครับ
คอนิ้วสองนิ้วสองนะสองอ๋อสองสาม
ครับ เล็กนะ
แล้วก็ สองสาม หกหกขึ้นสองนิ้วสองนิ้วครึ่งเลยก็มีท้ายอ่ะ
ใหญ่มหาศาลเลยครับนะ
เออ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเอาไปวิ่งรถใส่รถลูกอะไรของมันแต่มันใหญ่ผมก็สั่งมาแบบแต่ถ้าทำตามสั่งอ่ะมันก็ใหญ่จริงๆอ่ะ
อ่านตามสั่งจริงๆ
ใช่หาตามสั่งเลยคือเราก็เราก็ข้องใจเหมือนกันว่ามันไปใส่รถอะไรก็ไม่เคยเห็นมันส่งรูปมาดูนะแต่มีสั่งมาจริงๆคือ
ครับ ครับ
เนี่ย ดูเลย
โอ้โหอุ้ยพี่เจี๊ยบนี่รถคือรถสูบเดียว
เอ็กไซเตอร์สูบเดียวดูรูเนี่ย
โอ้โห นี่นิ้วผมนะ โอ้โห ไม่นี่มันสองนิ้วเท่าไหร่ครับพี่เจียวนี่
สองนิ้วครึ่ง
โอ้ย มันใหญ่ไปมากครับพี่เจียว
เนี่ยใส่รถสูบเดียววิ่งมาของมาเลเซียนะดูเลย
ผมว่าผมสองนิ้วสองมันใหญ่แล้วนะพี่เจียว
โอ้โหเนี่ยดูเลยของนิ้วครึ่ง
โอ้นี่ใหญ่เกิน
ของนิ้วครึ่ง
ดูดิ โอ้ตาย
เนี่ยแม่งในมือเขาจะเข้าไปได้เลยนะ
<laughs> โอ้ย
อืมเนี่ย ดูเนี่ย
ไม่ของของมาเลเซียครับพี่จิว
ใช่ดู
อุ้ย โอ้ตายเลยพี่จิวครับ
ความความความแตกต่าง
แล้วพี่จิวก็ทำตามสั่งเขาด้วย
ใช่ใช่ก็ต้องต้องต้องทำตามตามออเดอร์ทำทำตามสั่ง
โอ้ แป๊บใหญ่เบ้อเริ่มเลยพี่จิว
ใช่ใช่ครับ
โอ้ตายเลย
ตามสั่งตามสั่งทุกอย่างตามตามสั่งหมดที่นี่สั่งให้ทุกอย่าง
ครับ ครับ อืมว่าว่าแต่ครับพี่จิวคือคือตอนแรกที่เราเราเราทำท่อกันนะคือเมื่อกี้พี่จิวยุ่งมาก
ใช่ใช่ยุ่งยุ่งก็เลย
คือคือไม่ทันได้ถ่ายจริงๆ
ไม่ทันได้ถ่ายตอนตอนตอนที่ทำมันก็เลยมาถ่ายตอนเสร็จเสร็จแล้วเลย
ครับผมแต่นี่ก็คือบอกเลยว่าพี่จิวขึ้นใหม่ทุกทุกชิ้นนะครับ
ทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้นแล้วครับครับครับผมใช่
ไม่มีของเดิมเลย อืม
ขึ้นใหม่เลย
นี่ก็คือปุ๊บตรงเลย
อันอันแรกชิ้นแรกมันจะลงมานี่แล้วก็จะมากระดุกนิดนิดนึง
แต่พี่จิวจะกระดกนิดนึง
อ่าแล้วก็ถึงจะมาขึ้น
ครับ
ก็เป็นพักเท้าเดิมด้วย
ใช่ครับ
แต่นี่อารมณ์รถรถแข่งเลย
รถแข่งเลย
ยกงี้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปลั่นในสนามครับพี่จิว
รถแข่งอ่าต้องใช่ใช่ใช่เพราะก็ทำไม่ได้วิ่งถนนหลวงอยู่แล้ว
ครับ
สนามแข่งเท่านั้น
เราเอาไปเอาไปใส่ในสนามน้าหนูพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้มีมีงานเรา
นะครับ อืมเดี๋ยวก็พี่จิวไปด้วย
ไปไปสิไปไป
นะครับเดี๋ยวเราไปลั่นกัน
ใช่ได้ได้
โอเคน่าจะประมาณนี้ไหมพี่จิว
อ่าวันนี้ครับจะจะฟังเสียงไหมอ้าวติดติดติดเครื่องเลย
เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า ให้พี่จิวติดเลย
อ่าโอเคโอเค เอานะ
นั่นไง <laughs> ลั่นเลย <laughs> โอเคครับ ไม่ใช่หนูไม่ดังไม่ใช่แน่นอนนะครับ <laughs> ดัง
ไม่โอ้โหไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรถสไตล์นี้ก็ต้องดังแหกแหกปากอย่างเงี้ยแหละ
ครับผมเดี๋ยวเราไปแหกปากกันในสามเนาะพี่จิวพี่จิวฝากเรื่องท่อนิดหนึ่งบนถนนหลวงยังไงครับฝากหน่อยครับ
ใช่ใช่ใช่ ผมมันถนนหลวงก็ไม่ไม่แนะนำเลยนะที่ไปดังอย่างเงี้ยมันหนวกหูชาวบ้านนะ
ครับ
โคตรเงาไม่เหลือแน่นะถ้าใส่นะแล้วก็พานเดือดร้อนยันร้านที่ทำด้วยฝากน้องๆเด็กๆนะที่ใส่ท่อที่เป็นท่อลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
ท่อใช้ในสนามแข่งเนี่ยอย่าไปขี่ถนนหลวงเลยคือเราไป เราไปเป็นที่เป็นทางดีกว่าคือไปในสนามเท่านั้นดีกว่านะถนนหลวงก็ขอให้เป็นเดิมๆจะดังก็ไปผ่าให้มันดังนิดๆหน่อยๆพอแต่อย่างเงี้ยมันมันเข้าไหนไม่ได้เลยนะ
ครับ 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 เกินไป ครับ
ในสนามแข่งเท่านั้นนะแนะนำเลยใส่ท่อร้านนะนะ
ครับ ครับ
รักกันศรัทธากันนะรักกันหนูลำลูกกาในสนามแข่งเท่านั้น
ครับผม ครับพี่จิวช่องช่องทางการซื้อครับ
โอเคนะ ช่องทางการซื้อก็สั่งในในเพจที่มันน่าเชื่อเชื่อถือ
ครับผม
ไว้ใจได้
ครับผม
นะแล้วก็หรือว่าสั่งตรงกับหนูลำลูกกาเลย
เฟซหน้าหนูก็จะขึ้นตรงนี้ที่หน้าจอนะครับ
ใช่ใช่ใช่คุณอาทิตย์แดงโนรีหรือว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งกับนัทจิวโดยโดยตรงเลยก็
ครับผมนี่ซ้าย ครับแล้วก็อันที่สองนี่เฟซพี่จิวนะครับจิวน้องเสือกับเฟซหน้าหนูสองเฟซจะขึ้นกันที่หน้าจอเลย
Facebook ใช่ Facebook โอเคใช่ใช่ใช่ครับครับครับ
นะครับผมนะประมาณนี้นะพี่จิวนะครับผมทักมาตอบนะพี่จิวนะ
ครับตอบตอบครับยินดียินดีนะอ่า
ตอบนะ ขอบคุณพี่จิวมากครับผมที่ขึ้นท่อให้ครับผมครับขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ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 ผมครับ